เมื่อวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการสนับสนุน การประกอบอาชีพด้านการเกษตรให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมอบสุกรจำนวน 9 ตัว พร้อมอาหารสุกรเบอร์ 1 และพันธุ์ปลาจำนวน 6,000 ตัว ให้แก่ประชาชนในพื้นที่บ้านโคกเบง บ้านประคำ ตำบลแนงมุด และบ้านโคกเวง ตำบลโคกตะเคียน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเพิ่มความมั่นคงทางอาหารให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน กิจกรรมดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ที่กองบัญชาการกองทัพไทย และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 มุ่งมั่นขับเคลื่อน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในพื้นที่ห่างไกล และตามแนวชายแดน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ยืนหยัดเคียงข้างชุมชน ร่วมสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54